สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวการออกสตาร์ทครั้งประวัติศาสตร์ของไบรตัน ก่อนเริ่มต้นซีซั่นนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนก็คงคิดว่าไบรตันทีมนี้ ดูแล้วเนี่ยจะรอดหรือเปล่าผลงานจะดีหรือเปล่าดันปล่อยนักเตะออกไปหลากหลายคนแล้วก็เป็นตัวหลักเอาซะด้วยนะครับผมเพราะว่านักเตะที่ปล่อยไปเป็นตัวหลักกันไปก็เป็นพวกเดวิดพรอปเปอร์ครับปล่อยไปที่ พี เอส วี พี ไอ เอล เฟน แมทธิวไรอันปล่อยขายขาดที่เรอัลโซซิดัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแมทธิวไรอันเนี่ยปล่อยให้กับอาร์เซนอลไปตั้งแต่ในช่วงของมกราคมแล้วนะครับผมรวมไปถึงอาริเลซ่ายาฮันบักครับนักเตะชาวอิหร่านที่ปล่อยให้กับเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมรวมไปถึงเบนไวท์ครับคนนี้คือคนสำคัญเลยนะครับปล่อยไปกับอาร์เซนอลห้าสิบล้านปอนด์และเบนไวท์คนนี้ถือว่าเป็นแนวรับหมายเลขสองของทีมเลยนะครับเพราะหมายเลขหนึ่งคือลุยส์ดังนั่นเองครับแต่ว่าการที่ปล่อยนักเตะไปแบบนี้นะครับผมนั่นของไบรตันเองเนี่ยก็ได้นักเตะเสริมเข้าใหม่หลากหลายคนมากๆเลยนะครับแกรี่ดิเกอร์ครับจากคิวมานอกครับเชเรมี่ซาเมียนโตจากเบนฟิก้าเอนอกเอ็มเวปูจากเรดบูลซาลซ์บวกครับเจกีจากฟูแล่มลูแอรี่แมคคอนวิลจากลินฟิลบาลีสมิธจากเวอร์ติงโจวิสตาเล่จากฟีแกนคิเยลเชอร์เปนจากอาจากอัมสเตอร์ดัมคาโอรุมิโตมะจากคาวาสกิฟรอนตาเล่รวมไปถึงแจ็คฮินชีจากสต็อกพอร์ตอีกด้วยนะครับผมโดยต้องบอกว่าตอนนี้ครับ นั่งของไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยในเกมลีกนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะรวดได้เลยถึงสองเกมครับในเกม pre-season นะครับพวกเขาเนี่ยลงเตะไปสามเกมด้วยกันนะครับผมเกมแรกเนี่ยเสมอกับเรนเจอร์ที่ไอร็อกสเตเดียมไปศูนย์ต่อศูนย์แล้วก็บุกไปชนะลูตันทาวน์ถึงเคนนิเวิร์สโรดได้ สามหนึ่ง ครับคอนเนอรี่เอ็มเวปูและก็โททำไปคนละประตูครับแต่ว่าเกมที่เปิดฟาร์เมอร์สเตเดียมบ้านของตัวเองเนี่ยแพ้ต่อเคตาเฟ่ไปสองต่อศูนย์นั่นเองครับและพอเปิดซีซั่นมาครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าทีมทีมนี้ครับสองเกมแรกไม่แพ้ใครแถมชนะรวดซะด้วยซ้ำครับสิบสี่สิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดเพิ่งจะผ่านกันไปนัดเปิดฤดูกาลครับพวกเขาเนี่ยบุกไปที่เทิร์ฟมัวร์ครับแล้วก็ไปเอาชนะทางด้านของเบอร์ลี่ได้ สองหนึ่ง เบอร์ลี่เนี่ยนำก่อนจากเจมส์ทาคอฟสกี้ตั้งแต่ต้นเกมนาทีที่สองครับแต่ว่าไบรตันเนี่ยรัวสองประตูครับจากนิวโมเปแล้วก็แม็กอาริสเตอร์ครับทำไปคนละหนึ่งประตูเกมแรกเนี่ยก็คว้าสามแต้มได้ดูไม่ค่อยแปลกครับแต่ว่าเกมที่สองครับเป็นเกมที่เจอกับน้องใหม่หน้าเดิมอย่างวัตฟอร์ดนะครับไบรตันเนี่ยเปิดฟาร์เมอร์สเตเดียมท่ามกลางผู้ชม สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า คนนะครับเกมนี้เนี่ยไบรตันรัวไปเลยครับสองประตูครับจากเชนาฟี่นาทีที่สิบแล้วก็ปิดท้ายที่นิวโมเปกองหน้าตัวเก่งจอมกวน นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น หก แต้มสำคัญของ ไบรตัน & โฮฟอัลเบียน ครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ครับมีเพียงแค่ไม่กี่ทีมนะครับที่สามารถที่จะเก็บแต้ม หก แต้มรวดได้แบบนี้ครับก็จะมีทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีรวมไปถึงไบรตันเป็นหนึ่งในนั้นไบรตันเนี่ยอยู่ที่สามด้วยนะครับบวกสามมีหกคะแนนช่วงสเปอร์เนี่ยบวกสองมีหกคะแนนครับส่วนจ่าฝูงร่วมก็เป็นลิเวอร์พูลและก็เชลซีกันไปนั่นเองครับไม่น่าเชื่อครับว่าไบรตันออกสตาร์ทได้ดีขนาดนี้ครับก็ต้องชมแกรมพอตเตอร์คนนี้ครับกุนซือชาวอังกฤษนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังเป็นเฮดโค้ชอยู่นะครับยังไม่ใช่ manager เฮดโค้ชเนี่ยคือมีหน้าที่เพียงแค่คุมลูกทีมซ้อมแล้วก็ลงเตะเท่านั้นแต่ว่า manager เนี่ยจะมีอำนาจทุกอย่างครับในการดูแลในเรื่องของการซื้อขายทุกสิ่งทุกอย่างในสโมสรเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างระหว่างเฮดโค้ชกับ manager เผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับผมเกมแรกของไบรตันนะครับเล่นระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับนิวมอเปเนี่ยเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็พวกตอซายิสบิซูมาเอนอกเอ็มเวปูซอลลี่มัสแล้วก็กองกลางตัวรับเนี่ยเป็นสตีเฟนอัลซาเต้นั่นเองครับแนวรับก็เป็นเชนนาฟี่มาคู่กับลุยส์ดังซึ่งเปลี่ยนจากเบนไวท์ไปแล้วก็เป็นเชนนาฟี่ครับแบ็คขวาก็เป็นอดัมเวบสเตอร์แล้วก็ซ้ายเป็นบาสกาลกรอสถอยลงมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายประตูก็เป็นโรเบิร์ตซันเชสนายทวารทีมชาติสเปนนั่นเองครับเกมสองครับก็ต้องบอกว่าแกรมพอตเตอร์นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนแผนนะเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นหลังสามครับ สาม สี่ สอง หนึ่งครับโรเบิร์ตซันเชสเหมือนเดิมครับหลังเนี่ยลุยส์ดังแยกปีนเป็นหลังตัวซ้ายครับแล้วก็เป็นเชนดัฟฟี่ตัวกลางเวบสเตอร์หลังตัวขวาปาสกาลกรอสขยับมาเล่นเป็นวิงแบ็คขวาซอลลี่มัสวิงแบ็คซ้ายแล้วก็ขยับเป็นอดัมลาดาน่ามาเป็นตัวจริงบ้างครับแล้วก็มียิสบิซูมาอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์เลออนตรอสซาและน่าก็เป็นนิวโมเปเหมือนเดิมเรียกได้ว่าสองเกมมีการปรับเปลี่ยนแผนไปยืดหยุ่นแผนไปอย่างมากสำหรับแกรมพอตเตอร์คนนี้ครับซึ่งโอเคแหละครับว่านี่เพิ่งจะเปิดซีซั่นยังไม่เจอกับทีมใหญ่อะไรแต่อย่างใดแต่อย่างน้อยครับพวกเขาเนี่ยก็โกยแต้มไปแล้วหกแต้มเต็มๆสองเกมแรกแบบนี้ครับเพราะว่าการขาดเบนไวท์ไปเนี่ยมันสำคัญมากๆครับเบนไวท์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมเป็นคนที่คอยขึ้นเกมให้กับไบรตันแต่พอขาดไปพวกเขาก็เก็บหกแต้มได้อยู่ดีครับและพอเปิดมาแบบนี้ครับแกรมพอตเตอร์เนี่ยก็มีการติวลูกทีมกันเป็นอย่างดีตั้งแต่ช่วงของ pre-season แล้วนะครับว่าการขาดเบนไวท์ไปเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอย่างแน่นอนครับผมและนี่ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดของไบรตันครับตั้งแต่ที่ได้ขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์นะครับผมพวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ขึ้นมาบนพรีเมียร์ลีกเพราะว่าจบที่สองในปีก่อนหน้านั้นนะครับปีแรกเนี่ยที่ไบรตันขึ้นมาเนี่ยสองเกมแรกแพ้รวดครับเป็นคริสนิวตันนำทัพมาครับเกมแรกเนี่ยแพ้ต่อแมนซิตี้ไป สองศูนย์ แล้วก็เกมสองเนี่ยบุกไปบ้านเลสเตอร์ก็แพ้ไป สองศูนย์ ก็ต้องบอกว่าสองเกมเจอกับทีมที่ดีกว่าตัวเองทั้งคู่เลยนะฮะปีที่สองก็สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้าครับคริสนิวตันคุมต่อนะครับผมเกมแรกเนี่ยแพ้ครับแพ้ต่อวัตฟอร์ดไป สองศูนย์ ซึ่งปีนี้ก็เจอกับวัตฟอร์ดเนี่ยแต่พวกเขาชนะได้นะครับผมเป็นการแพ้ที่วิคาเลจโรดบ้านของวัตฟอร์ดแพ้ไป สองศูนย์ นั่นเองครับส่วนเกมสองเนี่ยพลิก ช็อกโลกครับพวกเขาเนี่ยเปิด เอเม็กซ์ สเตเดียมครับสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ สามสอง เรียกได้ว่าโอ้โห สุดๆเลยครับเกมเกมนั้นช็อกโลกกันไปมากๆครับปีที่สามของเขาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับผมปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแกรมพอตเตอร์ครับมาคุมทัพสองเกมแรกเนี่ยไม่แพ้ใครครับโดยเกมแรกเนี่ยบุกไปชนะวัตฟอร์ดได้ สามศูนย์ แล้วก็เกมสองเนี่ยเสมอกับเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อหนึ่งครับเรียกได้ว่าไบรตันนั้นชอบเจอกับวัตฟอร์ดมากๆครับเรียกได้ว่าโอ้โหอะไรจะเจอกันบ่อยอะไรสักขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่มันจะจบลงไปนะครับผมก็สองเกมแรกเนี่ยไบรตันเนี่ยก็เกมแรกเนี่ยแพ้แต่ว่าเกมที่สองเนี่ยชนะนะเกมแรกเนี่ยแพ้ต่อเชลซีไปสามต่อหนึ่งนะครับผมแพ้คาบ้านที่ฟาร์เมอร์สเตเดียมแต่ว่าเกมที่สองเนี่ยบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สามศูนย์ นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นโมเปเหมาไปสองแล้วก็คอนเนอรี่เนี่ยยิงไปอีกหนึ่งประตูเรียกว่าเก็บสามแต้มคาเชนเจมส์พาร์คได้เลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับแต่ต้องบอกครับว่าสองเกมแรกในฤดูกาลนี้ที่เจอกันไปครับไม่ว่าจะเจอทางด้านของเบอร์ลี่แล้วก็การเจอกับวัตฟอร์ดเนี่ยยังเป็นทีมเล็กอย่างที่ได้บอกไปแต่ว่าห้าเกมต่อจากนี้ครับคิดว่าเป็นยังไงล่ะเล่นในบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตันไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเจอกับเลสเตอร์ไปเยือนพาเลสแล้วก็อีกหนึ่งเกมคือเล่นในบ้านที่ฟาร์เมอร์สเตเดียมเจอกับอาร์เซนอลคุณคิดว่าไบรตันจะได้กี่คะแนนจะมีโอกาสชนะรวดไหมแพ้รวดหรือเปล่าว่าจะมีการเสมอชนะแพ้บ้างคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับจากนี้ต้องมารอดูครับว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับเพราะอันดับที่ดีที่สุดของไบรตันเนี่ยคือการจบที่สิบห้าในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และก็ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของการออกสตาร์ทครั้งประวัติศาสตร์ของไบรตันเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ